สวัสดีค่ะ พบกับปิยสมากิรสถานนท์กับผมเดเดนะ มหาเศรษฐีนีปิยสมานะจ๊ะ แจกเบอร์ก่อนนะจ๊ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้า นะคะ เบอร์ของปิยสมา add ไลน์มาได้กันเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะ add ไลน์มาคุย add ไลน์มาสอบถามอะไรอย่างเงี้ยว่าควรกินยังไงวันละเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ เออ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของนกเขาไม่ขัน เอามาจากไหน เอามาจากพ่อปุ้ยจ้ะ พ่อปุ้ยเจ็ดสิบกว่าแล้ว พ่อปุ้ยเจ็ดสิบกว่าแล้ว คือเมื่อเช้าคุยกับแม่ คุยกับแม่เรื่องนกเขาไม่ขันของพ่อ อืม คุยกับแม่ อ่า คือเจ็ดสิบกว่าแล้ว ด้วยความผู้ชายอ่ะ เขายังมีความต้องการทางเพศอยู่ เขาก็ อ่า ก็ ก็แบบ ใช่ไหม เขานอนอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ย นอนอยู่กับแม่เขาก็ต้องแบบ อ่า สานสัมพันธ์กันนะคะ แม่หกสิบห้า พ่อเจ็ด พ่อประมาณเจ็ดสิบสาม อืม พ่อประมาณเจ็ดสิบสาม ก็ยังมีด้วยเรื่องของเพศสัมพันธ์ เรื่องของความกระชับความแน่นแฟ้นกันอยู่ เออ ทุกคนขา แล้วเชื่อไหมว่าแม่ปุ้ยเนี่ยไม่มีฮอร์โมน คือตัดมดลูกไปสองข้างก็จะไม่มีฮอร์โมน ไม่มีน้ำหล่อลื่น เออ แล้วพ่อปุ้ยก็ด้วยที่วัยเจ็ดสิบอ่ะ เขาก็เริ่ม เริ่มมีความที่ไม่แข็งแล้ว เริ่มแบบนกเขาไม่ขันแล้วทุกคน เออ เขาก็พยายาม พยายามที่แบบจะทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแข็ง เออ แล้วทีนี้ ทำไมรู้ไหม ก็บอกว่า บอกพ่อว่า เออ พ่อ กินโปรตีนไปเลยนะ กินเนี่ย ตื่นเช้ามากินเลย สองแคปซูลเนี่ย เนี่ย ตื่นมากินเลยนะ สองแคปซูลนะ อ่า สองถึงสาม แคปซูลต่อวันกินไปเลย คือหนึ่งห่อเนี่ย ถ้ากินสองแคปซูลเนี่ย จะได้หนึ่งเดือน ก็ทานไป เชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่า พ่ออะกลับมาแบบ เออ น้องชายอะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว เออ นะคะ คืออันนี้แล้วก็แม่อะ แม่ด้วยที่ความโปรตีนอะ เขาเข้าไปช่วย แม่ก็มีน้ำหล่อลื่น แล้วก็มีเรื่องอารมณ์ทางเพศแล้ว เออ มีเรื่องอารมณ์ทางเพศ แล้วก็มีน้ำหล่อลื่น แล้วก็มีการตอบสนอง จากเนี่ยค่ะ จากโปรตีนที่เขาไปดูแลร่างกายของแม่ อืม แล้วก็ของพ่อ ถ้าของพ่อเนี่ย ด้วยวัย ด้วยวัยที่เขาอายุเจ็ดสิบกว่า แล้วด้วยอาหารการกินที่เขาไม่ได้ดูแล เขาแบบ เขาก็ไม่ได้คุมหวาน เออ พ่อปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินหวานมากๆ พ่อปุ้ยชอบกินหวานมากๆ ชอบกินแบบไข่ต้มหวานหรือไข่ต้มน้ำตาลใช่ไหม เออ ไข่ต้มน้ำตาล แล้วก็กล้วยเชื่อม อ่า พ่อชอบกินแบบนี้ แล้วก็อาหาร แล้วก็เครื่องใน อ่า เครื่องใน เครื่องในสัตว์อะไรเงี้ย คือชอบกิน อันเนี้ย น่าจะเดา แล้วก็ชอบกินโอวัลติน ชอบกินกาแฟที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ ชอบกินขนมหวานนะ ขนมไทยหวานๆนะ เออ พ่อปุ้ยชอบกิน อันนี้นะ อันนี้ปุ้ยเดานะว่าเรื่อง อ่า นกเขาไม่ขันเนี่ย น่าจะเกิดจากเรื่องการกินหวาน เพราะพ่อปุ้ยกินหวานเลย กินหวาน พ่อปุ้ยกินหวานนะคะ อันเนี้ย โปรตีนเข้าไปช่วย จริงๆ ใครไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก ซึ่งมันเกิดขึ้นกับพ่อปุ้ยแล้วนะ เออ แม่ปุ้ยด้วย ในเรื่องของ สิบแปด บวก เรื่องน้ำหล่อลื่น เรื่องน้ำแบบ เอ่อ มีอารมณ์ร่วม อ่า จริงๆ ทุกคน ใครที่มีปัญหาเรื่องปัญหาทางเพศอยู่นะ โปรตีนช่วยได้ ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย ฉันไม่ต้องการหุ่นหรอก ฉันไม่ต้องการอะไรหรอก ฉันแค่อยากมี อ่า เรื่องฟิตกระชับ ฉันไม่อยากทำรีแพร์ ฉันไม่อยากแบบไปกินไวอาก้าอะไรเงี้ย เออ ซึ่งโปรตีนพืชของปุ้ยเนี่ยช่วยได้เป็นอย่างดี นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่พ่อปุ้ยคนเดียวนะที่เขา กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งได้ เออ ก็มีหลายคนที่ท่านประธานวรรณสา เอ้ย ไม่ใช่ประธานวรรณสา ท่านประธานปุ๋ยเนาะ ท่าน ท่านประธานวาสนา ท่านประธานปุ๋ยก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่า ก็มีหลายๆท่าน อืม ซึ่งนายแพทย์เปี่ยมโชคก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า มีหลายๆคนที่ เอ่อ เกิดเหตุการณ์นกเขาไม่ขันนะ แล้วโปรตีนเข้าไปช่วยได้ ซึ่งพ่อปุ้ยก็ ก็ ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โปรตีนช่วยให้พ่อกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเนาะ คงจะแบบ เขาคงมีความสุขอะ เออ พ่อเขาคงมีความสุขอะไรเงี้ย ปุ้ยก็เลยบอกว่า เออ บอกว่ากินไปเรื่อยๆนะ อย่าหยุด เพราะว่าปุ้ยจะส่งให้ทุกเดือนอยู่แล้ว เดือน เดือนละสองซอง แม่ซองหนึ่ง พ่อซองหนึ่ง คือกินได้หนึ่งเดือน มีหกสิบแคปซูล คือพ่อกับแม่เนี่ยเขากลัวเปลืองใช่ไหม เขาก็กินวันละสองแคปซูล ซึ่ง โอ้โห ได้เรื่องแบบสิบแปดบวกดีมากๆ ได้เรื่องความแน่นแฟ้น ได้เรื่องความรัก ได้เรื่องแบบกระชับมิตรบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ อายุเจ็ดสิบแล้วไม่น่าเชื่อนะว่าเขายังแบบมีแรงทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าเชื่อเขาจะแบบว่า เออ เขายังมีแรงทำอะไรเงี้ย ก็แบบน่ารักดีเนาะ น่ารักดีอะ ชอบ ตะมุตะมิดี มีความ มีความแบบรักกันอะไรเงี้ย เออ ดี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  หมดแล้วนะทุกคน หมดแล้ว หมดแล้ว นี่ทุกคน ทีนี้เราจะมาเมาเรื่องนะคะ เราจะมาเมาเรื่องของ จริงๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ไม่ต้องอายนะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายทุกคนค่ะ เป็นเรื่องแบบธรรมชาติมาก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ปุ้ยยินดีให้คำปรึกษาเลยนะว่า เฮ้ย นกเขาไม่ขันนะ เป็นผู้หญิงก็แบบไม่มีน้ำหล่อลื่นเลยนะ อยาก อยากทานโปรตีนจังเลย ไม่ต้องทุกคนไม่ต้องอาย เออ ไม่ต้องอายปุ้ยนะ เข้ามาปรึกษา เข้ามาคุย เข้ามาถามได้เลย ห้าร้อยเก้าสิบบาทเอง จริงๆ ดีกว่าเราไปกินไวอาก้าอีกจริงไหมคะ เออ แล้วทีเนี้ย ก็ ทำไมอะ ทำไมถึงกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนะคะ ก็จะช่วยเรื่อง อ่า ก็คือในเรื่องของ กรดอะมิโน สิบแปด ชนิดที่โปรตีนของเราเนี่ย ทำให้มีให้ดูแลให้ในเรื่องของ สิบแปด บวกได้เป็นอย่างดีนะคะ จริงๆเลย เออ อันเนี้ยแบบ มันคือ คือมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพ่อ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแม่ แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับปุ้ย ปุ้ยก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง จริงๆ ถ้าใครไม่เชื่อซื้อไปลอง เออ ใครไม่เชื่อซื้อไปลองเลยนะ ไม่ได้โกหก ไม่ได้อยากขายของ คือเรื่องจริงเลย คือมันเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะ สำหรับผู้ชายที่เขาแบบนกเขาไม่ขันอะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องน่าอายทุกคน เพราะว่า ปุ้ยคิดว่าหลายคนอาจจะประสบปัญหาเรื่องชีวิตคู่อยู่ เลิกลากันด้วยอาจจะเป็นเรื่องบนเตียงก็ได้ เออ จริงๆ เพราะว่าปุ้ยดูไอเนี่ยรายการหงี่เหล่าเป่าติ้ว ใคร ใครไปย้อนดูเปิดดูก็ได้หงี่เหล่าเป่าติ้วที่จะเอาคุณหมอมาคุยกับ เอ่อ ปัญหาทางเพศ เออ ปัญหาทางเพศ ซึ่ง เขาก็มีคนโทรมาปรึกษานะ เออ ปุ้ย ปุ้ยไม่ได้ทะลึ่งนะ คือบางทีอ่ะเราไม่เข้าใจวัยรุ่น ซึ่งปุ้ยก็มีลูกชาย เราก็จะไม่เข้าใจวัยรุ่นไง เราก็จะไปเข้าใจลูกสาว จริงป่ะ เพราะเราเป็นผู้หญิง อาจจะด้วยความที่เราเป็นแม่ เราจะสนิท สนิทกับลูกชายมากกว่าพ่อ บางที ลูกชายอาจจะมีปัญหาเรื่องทางเพศ อาจจะมีปัญหาเรื่อง อ่า อารมณ์ เรื่องอวัยวะ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอะอาจจะไม่กล้าคุยกับพ่อ และไม่อยากคุยกับเรา แต่เราก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เข้าใจเรื่องแบบระบบภายในของผู้ชายใช่ไหม ปุ้ยก็เลยดูรายการหงี่เหล่าเป่าติ้ว เออ เราก็แบบ เฮ้ย ทุกคน แล้วก็มีวัยรุ่นอะเขาโทรเข้ามาคุย เยอะมากเลยนะ เรื่องปัญหาทางเพศ เรื่องนกเขาไม่ขัน เรื่องบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของฝันเปียก อ่ะ บางทีลูกชายอาจจะมาคุยกับปุ้ยเรื่องฝันเปียกก็ได้นะคะ เราก็ต้องศึกษาข้อมูลของวัยรุ่นก่อน แล้วก็เรื่องอะไรอีก อืม เรื่องปัญหาทางเพศใช่ไหม เรื่องบางทีแบบ เออ ไม่เสร็จน่ะ อยากเสร็จทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบทำๆไปแล้วไม่เสร็จแล้วอยากเสร็จทำยังไง ใช่ไหม แล้วก็แบบ เออ เรื่องของ อ่า เรื่องของอะไรอีก การไม่แข็งตัว การหลั่งช้า อะไรอย่างเงี้ยทุกคน จริงๆนะ บางทีอาจจะเรื่องของอยากมีลูก ปล่อย ปล่อยมาหลายปีแล้ว ทำไมเรายังไม่มีลูกสักที ก็ ก็ให้คำปรึกษาได้นะ ปุ้ยก็ยินดีให้คำปรึกษานะ คืออย่างแรกเลยต้องไปหาคุณหมอ ไปตรวจ ไปตรวจดูแลสุขภาพร่างกายว่าแข็งแรงทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อไหม ถ้าคุณพ่อแข็งแรง คุณแม่แข็งแรง อันนี้เกิดจากอาหารการกิน แล้วกินหวานทั้ง ทั้งผัวทั้งเมียกินหวาน กิน อ่า น้ำเต้าหู้ น้ำกระเจี๊ยบ นมสัตว์ อันนี้จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรยาคุมอ่อนๆที่ไม่สามารถทำให้เราตั้งครรภ์ได้นะคะ ก็ลด ลดละเลิกทั้งผู้ชายคือเลิกได้ก็เลิกนะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ เรื่องน้ำเต้าหู้อะไรเงี้ย แล้วก็หันมาทานโปรตีนทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าอะไรเขาจะไปช่วยในช่วยอันเนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะจะช่วยในเรื่องของช่องคลอดกระชับ อ่า ไม่ต้องทำรีแพร์ ไม่ต้องขมิบ ไม่ต้องอะไรเลย มัน fit and firm โดยอัตโนมัติ เขาจะไปทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรง ซึ่งอวัยวะเพศของผู้หญิงอ่ะ มันก็เนื้อเยื่อมันก็ต้องแข็งแรงใช่ปะอ่า เนื้อเยื่อมันก็แบบทำให้มีความแข็งแรงมีความกระชับขึ้น ผู้ชายก็ชอบ และทีนี้ผู้ชายทำไมต้องกินโปรตีน เพราะว่าไปช่วยในเรื่องของน้องชายให้มีความแข็งแรง มีความขยายใหญ่ เพราะว่าเขาไปบำรุงเอ็น บำรุงเนื้อเยื่อ ใช่ไหม เพราะของผู้ชายมันก็เป็นเอ็นใช่ไหมทุกคน อ่า นี่แหละ แล้วทีนี้ก็ไปช่วยให้อสุจิมีความแข็งแรงขึ้นอีก เออ เนี่ย มันมีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายมากๆทุกคน เขาไม่ได้ทำ นอกจากทำให้ เอล เอส อย่างเดียวนะ เขายังไปทำลูก อ่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ล่ะ อยากมีน้ำนม น้ำนมน้อยกังวลใช่ไหม แล้วก็คุณแม่ คุณแม่หลังคลอดจะมีภาวะหลัง อ่า ภาวะเครียด ภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ก็โปรตีนนี้อีก ก็ช่วย โปรตีนนี้ก็ช่วยได้เรื่องของน้ำนมใช่ปะ เขาเรียกอะไร สระน้ำนม ไม่รู้ เรียก เรียกไม่ถูก ซึ่งปุ้ยตอนนั้นน่ะ ยังไม่เจอโปรตีน อ่ะ แม่ปุ้ยก็โอ้โห หัวปีบ้าง กะเพราบ้าง เนี่ย เอามาทำให้ปุ้ยกิน ขิงบ้าง ทำให้ปุ้ยกินเพื่ออะไร เพื่อที่จะให้มีน้ำนม แล้วก็กินน้ำร้อนเยอะๆ เพื่อที่จะให้มีน้ำนมให้ลูกกิน อ่า ปุ้ย ปุ้ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะ ปุ้ยไม่ได้ให้นม ให้นมผง เคย กลัวลูกไม่อิ่ม เพราะว่าลูกดูดเต้าบ่อย เราก็เลย ลูกคงไม่อิ่มแน่เลย ก็เลยเอานม ซื้อ ลองซื้อนมชงมาให้ลูกกิน ลูกก็ไม่กิน ลูกกินนมแม่ ลูกกินเต้า นะคะ เนี่ย เนี่ย ทุกคน เนี่ย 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 มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลย เพราะว่ากินเข้าไปละ กินเข้าไปปุ๊บนะ ไม่ต้องรอขบวนการน้ำย่อย ไม่ต้องรอว่า เฮ้ย เราอะต้องไปกินเนื้อสัตว์นะ แล้วมาย่อยนะ รอแบบ อ่า ลำ ลำไส้ให้มาย่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอเลย เขาทำงานให้เราเลย เข้าปากปุ๊บ ห้านาที ทำงานให้เลย ปุ๊บ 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 มี เพอร์เฟกต์ สุดเนี่ย สุดยอดมาก สุดยอดมาก อันนี้ อันนี้ อันเนี้ยมาเป็นวิชาการหน่อย อ่ะ ปุ้ย ปุ้ยพูดเรื่อง สิบแปด บวกไปเลยเนาะ พูดถึงเรื่อง สิบแปด บวกเนี่ยทุกคน จริงๆ เออ มันมี มันมีแบบ อ่ะ อย่าง อย่างน้องอ่ะ น้องเขาจะบอกว่า เฮ้ย มันฟิตมาก มันกระชับมาก สามีชอบมาก สามีหลงมาก จริงๆ จริงๆ แล้วทีนี้ก็เรื่องอะไรอีก เรื่องแบบ อ่า น้องสาวไม่ตด อ่า ใครที่น้องสาวหลวม น้องสาวไม่ตด คือน้องแพทเขาจะบอกว่าน้อง พี่ปุ้ย พี่ปุ้ย น้องสาวก็ไม่ตดด้วยนะ จิมมี่ก็ไม่ตดด้วยนะ อะไรเงี้ย แบบ เออ เออ จริงๆ จริง เพราะว่า ใคร ใคร มัน มันก็จะแบบ จริงๆ วันนี้คุยเรื่อง สิบแปด บวกนะ เพราะว่าเมื่อเช้าคุยกับแม่เรื่อง สิบแปด บวก เรื่อง เรื่องแบบ อ่า พ่อเขาเจ็ดสิบกว่าแล้ว เขายัง เขายังแบบ เออ เขายังแบบมี มีอารมณ์ทางเพศอยู่ ยังแบบมีความต้องการอยู่ อืม <sighs> สุดยอด สุดยอดโปรตีน จริงๆ จริงๆ ทุกคน เออ เนี่ย ทุกคนคะ เคยสังเกตตัวเองไหมว่า ว่าเรามีอาการแบบผิวเหี่ยว ผมร่วง เล็บเปราะ เล็บแบบฉีกขาดง่าย แล้วก็ผิวแบบหมองๆอ่ะ เล็บหมองๆ เล็บเหลือง เล็บอะไรอย่างเงี้ย เป็นปะ เป็นปะ ใช่ไหม ใครเป็นบ้าง อันเนี้ยคือ คือสาเหตุของคุณแบบขาดโปรตีนนะ สมองเหนื่อยล้า อืม สมองเหนื่อยล้า ทีนี้ถ้า ถ้าไม่กินโปรตีนปุ้ยนะ ถามว่ากินไก่ กินเนื้อไก่ กินไข่ กินอะไร ปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่ากินได้ไหม มันก็กินได้ค่ะ ก็กินได้แต่ว่าต้องรอ ต้องรอระบบน้ำย่อยออกมา อ่า ให้เอนไซม์ย่อยเป็นโปรตีนไปดูแลบำรุงร่างกายทีนี้ถ้าวันไหน เฮ้ย เราเครียดเรื่องงาน วันไหนเรานอนน้อย อันเนี้ย อันเนี้ยร่างกายก็ไม่ทำงานให้ พอไม่ทำงานให้ ไม่ย่อยให้ มันก็ไปเป็นอะไร เป็นกากใย เป็นอุจจาระ เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ระบบขับถ่ายก็ไม่ดีอีก มันก็แบบส่งผลเสียรวนกันไปเรื่อยๆ ทุกคนค่ะ มันรวนกันไปเป็นขั้นๆตอนน่ะ เออ จริงๆ จริงๆ คือโปรตีนเนี่ยสำคัญต่อร่างกายมาก ให้ประโยชน์ทุกอย่างเลยทุกคน อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อย่ามองข้ามเรื่องแบบ เออ เล็บฉีก เนื้อฉีก อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ใครเป็นบ้าง เมื่อก่อนปุ้ยจะเป็นบ่อยมากที่แบบจะมีเนื้อฉีกตามข้างๆเล็บ เออ แล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะ ตอนนี้ปุ้ยไม่เป็นแล้วนะ แบบที่จะมีเนื้อฉีกตามข้างๆเล็บอะ ไม่เป็นแล้วนะ ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็คือแสดงว่าปุ้ยอยากกินโปรตีนถึง อืม กินโปรตีนถึง แล้วก็ อ่า นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ แต่เรื่องอาหารเนี่ย ปุ้ยก็ยังกินหวานอยู่ กินแบบนมมันเนยไขมันทานยังกินอยู่ กินไปกินมาดูสิวขึ้นนี่เห็นไหมทุกคน สิวขึ้นนะคะ มันไม่แปลกเลยถ้าเราสิวขึ้น เพราะว่าปุ้ยไปกินหวาน <laughs> กินหวาน เพราะว่ากิน อ่า เมื่อวานกินอะไรเนาะ เมื่อวาน เมื่อวานกินโซเดียมเยอะ เมื่อวานกินโซเดียมเยอะ กินมาม่า อืม โซเดียมเยอะ โซเดียมก็ทำให้เราตัวบวมแล้วก็เป็นสิวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลย ถ้าเรา ถ้าเราเป็นสิวเนี่ยไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องไปหาครีมแบบว่ากดสิวเลยนะ กลับมาดูเรื่องระบบขับถ่าย อ่า กลับมาดูเรื่องระบบขับถ่าย เรื่องอาหารการกิน อืม จริงๆ เนี่ย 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 สิวขึ้นนะคะ ว้าว เมาส์ เมาส์เรื่องผิวพรรณดีกว่า เมาส์เรื่องผิวพรรณดีกว่า จบเมาส์ดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปฮุลาฮูปทุกคน อ่า ฮุลาฮูปแล้วก็กระโดดเชือก เอาเช้าร้อยเย็นร้อยก็เพราะว่าเหนื่อยมาก กระโดดเชือกเหนื่อยมาก เห็นเหมือน เห็นคนอื่นกระโดด กระโดดได้นานๆเหมือนไม่เหนื่อยเนอะ แต่จริงๆแล้วเหนื่อยมากเลย เพราะว่าอะไร เมื่อวานเพิ่งจะเป็นครั้งแรก กระโดดเชือกคือ ครั้งสุดท้ายก็คือตอนเรียนพละ เรียนพละ ประถมไหม ที่กระโดดเชือกอะ เรียนพละประถมเนอะ เออ พละปอตรีเหรอ ปอตรีมีพละไหม ไม่มีหรอก ปอตรีไม่มีพละ <laughs> ปอตรีไม่มีพละนะคะ อืม สวัสดีค่ะพี่ฝน โอ้ย มาตอนหนูจะวางแล้ว มา โอ้ย ต่างหูใช่ เลิศนะคะ คือต้องจัดเต็ม อยู่บ้านเราก็ต้องจัดเต็ม เราจะแบบมีความอ่อยสามีนิดๆ สามีนั่งข้างหลัง มีความอ่อยสามี <laughs> มีความอ่อยสามีนิดๆนะคะ เพื่อความสีสันแห่งครอบครัวนะคะ อ่อยนิดอ่อยหน่อย อืม <laughs> คุยเรื่อง สิบแปด บวกดีกว่านะ วันนี้ก็มาคุยเรื่อง สิบแปด บวก อืม คุยเรื่อง สิบแปด บวกของพ่อกับแม่ มาเมาส์ไปแล้ว มาไปแล้ว มาย้อนหลัง ย้อนหลัง แปดโมง สวยเชียว ใช่ค่ะ ใช่ สวยด้วยโปรตีนพืช สวยด้วยนะคะ พ่อ พ่อ พ่อไม่ขันค่ะ พ่อเจ็ดสิบกว่า แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าด้วยโปรตีน อืม แต่สามีนี่ขันทุกวันเลยนะ <laughs> สามีนี่ขันทุกวันเลยนะ จุกรูจุกรู เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกลางคืน <laughs> แซว แซวสามีก่อน พ่อไม่ขัน เออ พ่อเจ็ดสิบกว่าค่ะ พ่อเจ็ดสิบกว่าทีนี้ก็ได้โปรตีนไปช่วย ไปช่วยในเรื่องของให้นกเขาขัน ให้นกเขากลับมาแบบ เออ มีแรง มี มีแบบ ให้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งนะคะ ให้ คือพ่อ พ่อทานโปรตีนไปแล้วก็ให้ นกเขากลับมานะคะ มีความแบบผงาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยโปรตีนจริงๆ กินวันละสองแคปซูลแค่นั้นเอง ไม่ต้องเยอะ กินวันละสองแคปซูล ช่วยเรื่องเดียวเลย คือคุณตาเนี่ย เรียก เรียกแทนลูกสาว พ่อปุ้ยเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ช่วยเรื่องเดียวเลยนกเขาไม่ขัน เออ เขากินเพื่อให้ช่วยนกเขา ให้นกเขาอะกลับมามีคุณภาพที่ดีขึ้น มีประสิทธิภาพที่แบบ อ่า เหมือนสมัยหนุ่มๆนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าโปรตีนนะสามารถ อ่า โปรตีนที่สามารถเลยแหละ สามารถของทั้งแม่ด้วยทั้งพ่อด้วยอะอย่างแม่ปุ้ยก็ตัด ปีกมดลูกไปสองข้าง เขาก็จะไม่มีเรื่องอารมณ์ทางเพศ ไม่มีเรื่องฮอร์โมน ไม่มีเรื่องน้ำหล่อลื่น ก็จะเป็นเรื่องของวัยทองไปเลย หงุดหงิด ไม่มีน้ำหล่อลื่น ไม่มีแบบเรื่องของทางเพศในหัวสมองเลย เออ อันนี้แหละ แล้วทีนี้เชื่อไหมว่า พอแม่ได้โปรตีนไป ก็จะมีการตอบสนองพ่อมากขึ้น มีน้ำหล่อลื่น มีแบบ อ่า ก็เสร็จไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ พ่อก็เสร็จแม่ก็เสร็จอะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของ สิบแปดบวกเนี่ย คือเรื่องบนเตียง เรื่องกระชับมิตร เรื่องอะไรเงี้ย ต่อสู้กัน <laughs> เออ เห็นผลได้ดีมากๆ เข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเขาไม่มีอารมณ์ร่วมอ่ะ มันก็ไม่ มันก็ไม่มีความสุข มันก็ไม่โอเคใช่ปะ อืม เพราะฉะนั้น คือเมื่อก่อนเนี่ยแม่ แต่ว่าก็ต้องเรื่องด้วยเรื่องอะไร ด้วยเรื่องความเป็นเมียใช่ไหม ก็ต้องแบบ อืม ก็ต้องยอมอ่ะ ก็ต้องยอมให้พ่อทำไป แต่แม่อ่ะไม่ได้มีน้ำหล่อลื่นเลย เจ็บด้วย ไม่เสร็จด้วย แบบ แล้วก็แบบหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบเขาไม่มี เขาไม่มีน้ำหล่อลื่น ไม่มีเรื่องอารมณ์ทางเพศ แล้วก็กินยาประสาท โรคประสาทไป ถ้ากินยาโรคประสาทไปเนี่ย เขาจะง่วง ถ้าง่วงแล้ว แล้วโดนปลุกกลางดึกเนี่ย เขาจะหงุดหงิด ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้แล้วนะ เออ ตอนนี้แม่ แม่ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง เรื่องแบบหงุดหงิด เรื่องแบบ เออ ฉันแบบไม่มีอารมณ์ร่วม ฉันไม่มีน้ำหล่อลื่นอะไรเงี้ย ปัญหาเหล่านั้นคือหายไป หายไปกับอันนี้เลย หายไปแล้ว เออ อันนี้ก็คือแบบมีความสุขทั้งพ่อทั้งแม่ นะคะ ในเรื่องของนี่แหละ ธรรมชาติของร่างกาย ธรรมชาติของอารมณ์ ธรรมชาติของแบบ แล้วยิ่งฝนตกด้วยคิดดูสิ โอ๊ย บรรยากาศพาไป <chuckles> จริงๆ อ่า บรรยากาศพาไป ฝนตก ฝนตก โอ้โห ไปละ ไปละ เมามากแล้วนะคะ จริงๆ ยินดีให้คำปรึกษานะ ใครนกเขาไม่ขันนะ จัดไปเลย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เออ ไม่ต้องไปแบบซื้อไวเกิงไวก้า ไม่ต้องไปหาสมุนคนสมุนไพรอะไรกินเลยอย่างเงี้ยนะคะ ต้อง ต้องจัดนะคะ ต้องจัดโปรตีน ได้เรื่องสุขภาพ ได้เรื่องแบบ โอ้ ร่างกายแข็งแรง นกเขาแข็งแรง จริงๆทุกคน อืม จริงๆ แถมยังเป็นธรรมชาติ ออร์แกนิก ล้วนๆนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ปุ้ย ขอบคุณทุกการรับชมนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ยังไม่ได้สวดมนต์ แล้วก็ยังไม่ได้ซักผ้า เพราะฝนตก ปุ้ยซักผ้าข้างนอก นอกบ้าน ฝนตกทั้งคืนเลย ยังไม่ได้ซักผ้าเลย ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ สวัสดี บุยบุย